สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซผลไม้นะครับ ที่มีชื่อว่า Green Food Truck นะครับ ครับอันนี้เป็นส่วนของหน้าแรกของแอปนะครับ หน้าแรกที่มีส่วนของรายละเอียดต่างๆ แต่แค่ว่ายังไม่สามารถสั่งซื้อได้นะครับ การสั่งซื้อคือจะเช่นการกดสมัครสมาชิกก่อนกดไปที่โปรไฟล์ครับ โปรไฟล์ที่มีส่วนของการสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบครับ กดไปเลยครับโดยที่ว่าระบบเราจะมีสองสองระบบคือระบบผู้ซื้อกับผู้ขายครับ นี่จะผมมาพูดในส่วนของผู้ผู้ซื้อนะครับ ผู้ซื้อกดที่เข้าสู่ระบบเลยครับ เข้าสู่ระบบเช่นจะมีส่วนของเข้าสู่ระบบโดยที่ว่าล็อกอินเข้า Google หรือ Apple หรือเอ่อ Facebook ครับ ส่วนของอันนี้พูดส่วนของการสมัครสมัครสมาชิกนะครับ ขั้นตอนแรกคือใส่เบอร์โทรครับอ่าขั้นตอนที่อ่ารับยืนยันรับ โอ ที พี ครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สองคือการกรอกข้อมูลครับโดยที่มีกรอกชื่ออ่าชื่อจริงนามสกุลแล้วก็เพศ แล้วก็วันเดือนแล้วก็อีเมลครับ กดถัดไปครับถัดไปเช่นการตั้งรหัสผ่านการตั้งรหัสผ่านคือเอ่อส่วนการใส่รหัสผ่านแล้วก็รหัสผ่านยืนยันครับกดถัดไปครับ ครับหน้านี้จะเป็นส่วนของหน้าหน้าหลักนะครับ หน้าหลักคือสามารถสั่งซื้อได้แล้วครับ หน้าหลักจะมีส่วนของเอ่อ My Green ตะกร้า แล้วก็โปรไฟล์ครับโดยที่ว่าอันนี้มาในส่วนของสั่งซื้อเลยครับ สั่งซื้อเช่นผมสั่งสั่งซื้อ Apple ก็ไปที่เอ่อสินค้า Apple ครับ สินค้าจะมีส่วนของ ราคาสินค้าแล้วก็ชื่อเอ่อชื่อสินค้าครับจะมีรายละเอียดต่างๆ เช่นวันจัดส่งรายละเอียดผลไม้ครับ เช่นกดสั่งซื้อเลยครับ สั่งซื้อจะเป็นส่วนของหน้าตั้งค่าว่าเราจะเอาเป็นเอ่อเอาเป็นแพ็คหรือเอาเป็นลูกครับ ในส่วนของการกดจำนวน เช่นจะเอาจะเอาจำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่กดสั่งซื้อเลยครับ สั่งซื้อก็มีส่วนของรายละเอียดที่อย่างเช่นที่อยู่จัดส่ง แล้วก็มีส่วนของ ราคาผลไม้ แล้วก็เลือกชำระเงินครับชำระเงินก็มีส่วนของ คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ Mobile Banking แล้วก็บัตรบัตรเครดิต แล้วก็ชำระปลายทาง และอีกส่วนที่สำคัญคือส่วนการใช้คูปองครับ คูปองในส่วนของการใช้อยู่ข้างล่างที่ว่าตัวเลือกครับ ตัวเลือกในส่วนของก็จะใช้คูปองอะไรอะไรในการลดราคาครับเช่นผมกดใช้ก็การเป็นการลดลดราคาครับ ก็สั่งซื้อครับ ครับพอสั่งซื้อเสร็จแล้วเราสามารถดูที่ใบเสร็จได้ครับว่า สินค้าเป็นยังไงครับ คือเช่นอาจจะมีส่วนของคำสั่งซื้อสินค้าว่าเป็นเลขอะไร แล้วก็มีส่วนของการที่ว่า ยอดรวม แล้วก็การใช้คูปองครับ ถ้าเกิดเราสั่งซื้อเสร็จแล้วเราก็จะได้ส่วนของ My Green ครับ ครับผมมาซื้อของในส่วนของ My Green ครับ My Green ก็คือเป็นระบบที่ว่าเราจะส่วนการแจกคูปองและการแลกคูปองครับ จะมีส่วนของคูปองของฉันแลกคูปอง แล้วก็คูปองรายเดือน แล้วก็โอนกรีนครับ เอาเรามาแลกคูปองเลยครับ คูปองก็คือเราผู้ส่วนที่แล้วคือการที่เราสั่งซื้อสินค้าแล้วจะมีส่วนของการได้ กรีนครับกรีนก็เอามาแลกส่วนของคูปองครับ เช่นถ้าหากผมสั่งซื้อสินค้าไปแล้วแล้วผมอยากรู้ว่าสินค้าเราเนี่ยคือจะอยู่ส่วนส่วนหน้าไหน คือส่วนของที่โปรไฟล์แล้วก็ราคา รายการสั่งซื้อทั้งหมดครับ แล้วกดไปที่รายการสั่งซื้อครับ รายการสั่งซื้อเราสามารถยกเลิกยกเลิกได้ แล้วก็ในส่วนของการที่ว่าดูที่จะส่งคือว่าส่งวันไหนเรารับได้แล้ววันไหนครับ ครับในส่วนของนึงคือสำคัญคือประวัติสั่งซื้อครับประวัติสั่งซื้อเราสามารถคืนสินค้าได้ แล้วก็ให้ให้คะแนนสินค้าซื้อสินค้าได้ให้คะแนนสินค้าครับ
ต่อไปครับก็เป็นส่วนของผู้ขายนะครับ ก็จะมีการเข้าสู่ระบบแล้วก็การสมัครสมาชิกนะครับ การสมัครสมาชิกครับก็จะใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ เพื่อยืนยัน โอ ที พี นะครับ ต่อไปนะครับ การกรอกข้อมูลร้านค้านะครับ ก็จะมีข้อมูลข้อ ชื่อบัญชีร้านที่อยู่ร้าน เบอร์โทรศัพท์ อีเมล รายละเอียดของร้านนะครับ รูปภาพหน้าร้านและผลไม้ที่จะขายเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วก็ข้อมูลยืนยันตัวตน เลขบัตรประชาชน แล้วก็ติ๊กถูกเพื่ออนุญาตให้บริษัทเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของท่านแก่บริษัทในกลุ่มนะครับ ถูกอนุญาตให้เก็บข้อมูลนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นการตั้งรหัสผ่านนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ กดยืนยันนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะมา ทางก็จะมีเครื่องมือข้อความโปรไฟล์นะครับ ถ้าท่านอยากจะขายผลไม้หรือสินค้านะครับ ให้ไปกดที่เครื่องมือนะครับ ก็จะเจอการเพิ่มสินค้า สามารถใส่รูปภาพ แล้วก็ชื่อผลไม้ราคาสินราคาผลไม้สินค้าคงเหลือการรับรองนะครับ ตั้งค่าสินค้าสามารถใส่เป็นหน่วยสินค้านะครับ รายละเอียดสินค้านะครับ หากใส่ครบหมดแล้วท่านต้องการขายก็กดตรงขายนะครับ ก็จะมีคำว่าต้องการขายต้องการดำเนินการขายหรือไม่ยกเลิกหรือตกลงนะครับ ถ้าต้องการยกถ้าต้องการไม่ขายกดยกเลิกครับ ถ้าต้องการขายกดตกลงนะครับ
ครับนี่คือฟังก์ชันทั้งหมดของแอปพลิเคชัน Green FruitTrust นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ